สวัสดีครับผม วันนี้อยากจะมาแนะนำ P.Mauriat Saxophone นะครับเป็น Tenor Saxophone นะครับในซีรีส์ที่เป็น Vintage Lacquer นะครับในมือของผมคือ P.Mauriat System 76 หรือว่า System 76 DK นะครับ Vintage Dark Lacquer ตัวนี้นะครับก็ได้รับความนิยมมากแล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ แซกโซโฟนยี่ห้อ P.Mauriat ก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็น 66R 66R DK นะครับที่ได้รับความนิยมมากมาก ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับ System 76 นะครับให้ความ จัดจ้านในการเล่นเพราะว่า Fingering ดีมากนะครับ Fingering ติดมือมากจะตัวเล็กกว่าซีรีส์ 66 เล็กน้อยนะครับแต่ว่าการ กำเนิดเสียงเนี่ย สำหรับใครที่บอกว่าซีรีส์ 66R Low Tone Hole เนี่ยนะครับ มันใหญ่ไปนะครับ System 76 จะตอบโจทย์นั้นทันทีนะครับใครที่ชอบ Vintage Mark 6 System 76 คือ แซกโซโฟนใหม่ นะครับแซกโซโฟนของใหม่ที่สามารถ พอจะทดแทน เสียงของ Mark 6 ที่หลายๆคนชื่นชอบได้นะครับสำหรับ เสียงของเจ้า System 76 มาลองฟังกันดูครับผม